สองสาม เนี่ย
เฮ้ย อะไรวะ
เอาขาหมู 80
อะไรนะ
ขาหมู 80
ขาหมู 80 โอเค
ใส่ 100 ได้ปะ
อะไรนะ พูดใหม่ดิ
ขาหมู 80 ใส่ 100 ได้ไหม
โอ้โห มึงเอาอีกแล้ว
ไม่ จะหมดแล้วเนี่ย
อะไรก็ขออีกแล้ว อะไรเนี่ย เอา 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 ให้คนเดียวนะ
เออ
ไม่ต้องไปบอกใครอีกล่ะ เงียบไว้นะ
โอเค
โอเค ซื้อ 8 ให้ 100
ใส่ 100 เลยนะ
มีที่นี่ที่เดียว ให้น้องคนเดียว ถึงมันจะพูดกวนตีนหน่อยแล้วก็ให้มันไป
เฮ้ย
นี่
อันนี้ใส่เท่าไหร่เนี่ย
80 ไง
เอานี่ 80 เหรอ
ซื้อ 80 แต่ให้ 100 เองอะ
โอเค รู้เรื่องเลย
แถมไส้อีกอะ
อุ้ย แถมด้วยเหรอ
อ่ะ ที่นี่ที่เดียว ตลาดเดอะมิลนะ อย่าลืมมาแล้วกัน
วันไหนบ้าง
เสาร์อาทิตย์
รู้เรื่อง
แค่นี้